ให้เธอคนเดียวก็หมดแล้ว
สวัสดีครับผม QQ Story นะฮะ แล้ววันนี้ผมจะพาไปกินหม้อไฟ ร้าน การะเกดก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ นี่ ไปดูเลย
อยากกินกล้วยทอดมันจะมีอยู่ไหมอะ
มีนะ อยากได้เลนส์กล้องใหม่จริงๆจัดเฟรมยากยาก นะฮะ แล้วมันมีสี่สี่เส้นนะ ที่ตรงนี้นะครับ แล้วผมกินหมดให้ทุกคนดูนะครับ <laughs> มุมกล้องอาจจะต่ำไปสักเล็กน้อยนะฮะ แต่ก็ จัดเลยดีกว่า หิวข้าว มาเมื่อกี้เราลองกินมาม่าไปนะครับ ก็คือรสชาติก็โอเคครับดีเลย นี่ มันเป็นหม้อไฟเนื้อนะครับ อืมอันนี้เป็นไส้นะไส้ตุ๋นมา เธอเชื่อป่ะว่าเขาจะโซโล่หมด มันไม่จริง
สู้ชีวิตจัด
เพราะว่ามันก็ไม่ได้กินยากขนาดนั้นหรอก
เธอกินได้อยู่แล้ว
รสชาตินี่คือตึงเปรี้ยครับ เดี๋ยวรอเธอกินเสร็จเขาจะให้เธอช่วยทายครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะหมดก่อนเธอหรือเปล่า
เวอร์
<laughs>
เวอร์จัด
เอาเราต้องเวอร์ไปก่อน ไปหมดแล้วครับหนึ่งเส้นก็คือเส้นมาม่านะ เอาไปเปิดเส้นเล็ก เยอะมาก ถ้าอยากลองกินเนื้อก็กินหน่อย นี่เบิ่มเบิ่ม ส่วนใหญ่จะเป็นเอ็นแก้วกับเครื่องในนะครับ เยอะ นี่ใส่เบิ่มเบิ่ม เออ
เห็นไหม
เอาครับเส้นเล็กเราหมดแล้วนะต่อไปก็มาต่อที่หมี่ขาวต่อนะครับ ตำนานนักกินไปเรื่อย เออตก แต่ว่าเขากินหมด
หมด
เพราะเขาในตำนานใช่ไหม ตำนานร้านหมูทะ ถ้ามากินกับพี่จิมมี่เนี่ยเพราะว่านายแป๊บเดียวกินง่าวหรอ แม่เนื้อแน่น แต่เขากับเอ็มอะเขาว่าหมดแน่นอนอะแน่ๆ
ให้เธอคนเดียวก็หมดแล้ว
เดี๋ยวระหว่างทางกลับนะบ่นเลยอิ่มอิ่มไม่ไหวว่างอยากถ่ายให้หน่อยได้ไหม นี่ดรอปกากหมูมา
คำนี้หมดก่อน
อารยธรรมหม้อไฟ กินคนเดียว อยากไปฟิตเนสเลย กินเยอะขนาดนี้อยากไปฟิตเนสเลย เพราะว่าแรงมันจะมีเยอะมาก แต่ไม่เป็นไรสั่งสมพลังงานไปยังไงพรุ่งนี้ก็เอาออก
ตะลึงเส้นหมี่ไม่ขาดนี่แหละ
เหงื่อออกเต็มหลังเลยตอนนี้ร้อนจัดถามตัวเองเอาอะไรมาผอมกินขนาดนี้ ก็เราตึง ตึงใช่ไหม นี่คำลองสุดท้ายแล้ว น่าเหลือนิดหน่อย เหลือก็พัก เนื้อได้หมดแล้ว
ฮึบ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 
เขาก็ไม่นานนะ สิบกว่านาที แต่ว่าถ้านับว่าหมดยังไม่รู้
ก็หมด นี่เหลือแต่น้ำ
ยก ยกกล้องถ่ายหน่อยนะนับว่าหมดแล้วเนาะ ก็หมดแล้ว อ๋อเหลืออันนึง เหลือแค่ลูกชิ้นนะครับ ไปจบกันไปก่อน
โอ้ดับแล้ว
แต่เพียงเท่านี้แปะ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 ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ QQ Story นะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับ เพราะว่า เราไม่อยากรบกวนคนอื่นเนาะแล้วก็แบบว่ามันคนเยอะนะครับ ตอนเที่ยงเนาะเวลาคนกินข้าว รสชาติคืออร่อยนะฮะ แล้วก็อิ่มมาก